นมัสการพระอาจารย์ครับ คือผมสงสัยว่าอย่าง เอ่ออย่างที่พันเตมาร์ค พูดนะครับ อย่าง
อือฮึ
ที่ที่กล่าวพระสูตรครับ
นะฮะ
เรื่องอานาปานสติครับ แล้วก็มีกายในกาย
อือฮึ
เวทนาในเวทนาจิตในจิต
อือฮึ
ธรรมในธรรม มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องอย่างเรื่องของฌาน มีความเกี่ยวข้องกันไหมครับ แล้วก็ไปถึงบทที่เกี่ยวข้องกับโพชฌงค์ครับ
อ๋อ อ่าฮะ
สามสามอันนี้มีความเกี่ยวข้องกันยังไงครับ
อ๋อตรงนี้ไม่ต้องไม่ไม่ได้พูดถึงฌานนะ ก็คือจะไม่ได้ฌานก็ได้นะแต่มีสติปัฏฐานทั้งสี่ได้ อย่างนี้อ่า
อย่าง ที่บอกกายในกายใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
แล้วก็อย่างเรา รู้ลมเข้ารู้ลมออก
อือฮึ
แล้วก็ เห็นกาย
อือฮึ
ในกายกายหนึ่งในกายทั้งหลายใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วก็พอหลังจากนั้นก็อันนี้คือเหมือนกับลำดับไปใช่ไหมครับว่า
อือฮึ
พอหลังจากนั้นก็หายใจเข้าหายใจออกแล้วก็ระงับกาย
ใช่ อ่ากายสงบระงับแล้วก็
แล้วก็ แล้วก็ไล่ไล่ลำดับ อันนี้คือเราต้องเราต้องยังไงครับหรือว่าแค่ดูแค่ลมหายใจไว้แล้วมันจะไป
ใช่แค่เราดูลมหายใจเฉยๆมันจะเป็นไปเองของมัน นะแค่เราอย่าลืมลมหายใจแค่นั้นเองแล้วก็อยู่กับลมไปเรื่อยๆกายก็จะสงบระงับเองของมันนะ
แล้วสิ่งต่างๆก็จะเห็นตามที่ตามบทสวดตรงนั้นไปใช่ไหมครับ
อ่าเราก็จะเห็นการเกิด อ่าเราจะเห็นการเกิดดับเอง ซึ่งเราแค่ อยู่กับกายานุปัสสนาสติปัฏฐานเนี่ยกายสงบระงับเนี่ยแค่นี้แค่นี้ก็หลุดพ้นได้แล้ว คือเพียงพอต่อการเห็นการเกิดดับละ นะ และตัวนี้ก็ยังไม่เกี่ยวกับฌาน หนึ่งสองสามสี่อะไร เพราะเราดูทุกครั้งที่พระเจ้าตรัส สติปัฏฐานสี่ ยังมีลมหายใจเข้าลมหายใจออกอยู่ตลอด ซึ่งไม่ใช่ฌานที่สี่แน่นอน นะ ดังนั้นก็จะไม่เกี่ยวมุมสติปัฏฐานก็จะไม่เกี่ยวกับเรื่องฌานละ นะ แต่สามารถที่จะหลุดพ้นไปได้ อย่างนี้
ขอโอกาสพระอาจารย์เมื่อกี้ ที่บอกว่าไม่เกี่ยวกับฌานเนี่ย ผมคิดว่าเกี่ยวกับ น่าจะได้ ฌานปฐมฌานนะครับ
มาฮะ
ใช่ไหมครับก็ฌานอื่นก็อาจจะไม่เกี่ยวก็ได้แต่ว่าต้องเกี่ยวกับปฐมฌาน
อ่า เอ่อ
เพราะว่าก่อนจะบรรลุทุกอย่างก็ต้องผ่านปฐมฌานนะครับ
ก็ ถ้าเราไปดูที่พระเจ้าตรัสในเรื่องของ ทุกขาปฏิปทาเนี่ยนะแล้วก็ขิปปาปิญญาเนี่ยบรรลุเร็วทันธาปิญญาบรรลุช้าพวกนี้ไม่ได้ปฐมฌานอย่างนี้อ่า นะพอไม่ได้ปฐมฌานแต่อย่างน้อยคืออกุศลดับ นะ
อย่างตัวอย่าง พระอาจารย์เคยเคยพานั่ง
อ่า
เริ่มนั่งสมาธิเนี่ยก็
อ่าฮะ
มีตอนหนึ่งพระอาจารย์บอกให้เราพยายาม ลองตั้งใจ หายใจเข้าหายใจออกทีเดียว
ใช
มัน่เกิดอะไรขึ้นเนี่ยก็คือตอนนั้นก็คือว่ามันไม่ได้ฌานแต่ว่ามันจิตมันก็
อ่า ตั้งมั่นกัน
ไม่มีอกุศลแล้วตั้งแล้วครับก็ลมหายใจลมหายใจเดียว
ใช่
เหมือนเหมือน
ใช่ ใช่
ถ้าจะพูดก็เหมือนกับว่ามันได้อะเพราะมันตั้งแล้วอะครับ
ใช่ใช่
ใช่ครับเพราะ
หลุดหลุดพ้นตรงนั้นเลยก็ยังได้
ใช่คือลมหายใจเดียวแต่ว่า
ใช่
มันมันเหมือนไม่ได้ปฐมฌานแต่ว่ามันมันแตะแล้วเพราะว่ามันมีลมเราจับที่ลมหายใจได้ครับ
ใช่ ใช่ จิตตั้งมั่นแล้ว
จิตตั้งมั่นแล้วแล้วก็
แล้วถ้าถ้าจิตมันหลุดปุ๊บเราจะเห็นเกิดดับ
ใช่ครับ
และถ้าเรารู้ปัญญารอบ ก็ปล่อยวางเลยก็ยังได้อย่างนี้
ครับ ที่ที่ไปความ ประสบการณ์ที่ผม ส่วนมากจะเป็นเนี่ย บางทีเราพยายามว่าจะนั่งเพื่อให้ได้ความสงบนานๆอะไรเงี้ยบางทีมันก็ มันก็ฟุ้งซ่านมันก็มันทำให้เราอึดอึดอัดบางทีแต่พอ
อืม อืม
ลองลองเปลี่ยนดูว่าเออตั้งตั้งใจตอนแรกๆก็คือว่าให้มันใจตั้งปุ๊บแล้วเราก็ไปหาตรงไหนที่เราอยากจะจะทำเลยเนี่ยมันก็ทำได้นะครับอาจารย์
อืม อ่าฮะ อ่าฮะ
ก็คือตอนนั้นเนี่ยเราจะได้เร็ว
อืม
แล้วก็
อืม
พอ แต่ก่อนนั้นนั่งนั่งแล้วเหนื่อยมากนั่งแล้วมันเจ็บอะไรเงี้ยพอมาคิดนึกถึงพระอาจารย์บอกว่า เรา เอาสติเนี่ย เอา จิตเรามาจับที่ลมหายใจให้ได้ครั้งเดียวเนี่ยแม้แต่
อืม
อริยสัจแม้แต่ไอ้มรรคมีองค์แปดก็เต็มรอบได้
อ่าฮะ
แล้วก็สติปัฏฐานสี่ก็เต็มรอบได้
ใช่ ใช่
จนถึงพอทรงเจ็ดก็เต็มรอบได้
อ่าฮะ
ด้วยลมหายใจเพียงลมหายใจเดียวที่เราตั้งใจ
ใช่ ใช่ ใช่
ครับ
ขณะจิตเดียวก็ได้
ครับขอบคุณครับ